สวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆผู้ติดตามช่องทุกท่านเลยนะครับ ใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 ในวิดีโอชุดลุยฝนลาว 2023 ครับ สำหรับเนื้อหาใน EP นี้ผมก็จะรีวิวที่พัก แล้วก็พาไปดูที่เที่ยวหลักๆ 2 ที่ที่ห้ามพลาดในเมืองอะนุวงกันครับ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ติดตามรับชมกันได้เลยใน EP นี้ครับ ในส่วนที่พักที่ผมพักในเมืองนี้นะครับ มีชื่อว่าเรือนพักวายุครับผม ทำเลที่ตั้งนั้นถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นที่พักหลักร้อยวิวหลักล้านได้เลยครับ แล้วด้านในก็ยังมีร้านอาหารอร่อยๆไว้ให้บริการด้วยครับ แถมยังอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำสายหลักที่ผู้คนนิยมไปเดินเล่น และก็ลงเล่นน้ำกันอีกด้วยครับ แค่ออกจากที่พักแล้วไปทางซ้ายมือก็จะเจอแม่น้ำนี้ตัดผ่านแล้วครับ สำหรับราคาที่พักนั้น ห้องแอร์ราคา 150,000 กีบครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่ถึง 300 บาทต่อคืนเท่านั้นเอง จำนวนห้องพักที่นี่จะมีอยู่ประมาณ 40 กว่าห้องครับ วันที่ผมไปพักเนี่ยเต็มหมดทุกห้องเลยครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าจะมาพักที่นี่ ก็ควรทำการจองไว้ซะก่อนครับ ในการจองที่พักนั้นผมได้ทำการติดต่อจองห้องพักผ่านทางแอปพลิเคชัน WhatsApp ครับ ห้องที่ผมพักเป็นห้องที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลย ที่นอนดี มีทีวี มีแอร์ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับ รับประกันว่าที่นี่นอนหลับสบาย แถมเจ้าของยังใจดีและเป็นกันเองมากครับ เอาละครับ ได้เวลาที่ผมจะพาไปดูที่เที่ยวที่แรกกันแล้วนะครับ ที่นั่นก็คือ วังน้ำเขียวนั่นเองครับ แค่วิวระหว่างทางที่ไปก็สวยสุดๆแล้ว จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม แค่เพียงออกมาจากที่พัก เราก็ได้พบกับความสวยงามกันแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตเสริมเรื่องการจองที่พักกันอีกสักหน่อยดีกว่าครับ ในการจองที่พักนั้นจะมีค่ามัดจำการจอง 50% ครับ ที่นี่จะรับโอนเป็นเงินกีบเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในการโอนมัดจำผมจะใช้นายหน้ารับโอนที่อยู่ในลาวเป็นคนโอนให้ครับ ซึ่งนายหน้าเจ้านี้ผมใช้บริการแล้วหลายครั้ง ไว้ใจได้เลยครับ สำหรับเบอร์ WhatsApp ที่ใช้ในการติดต่อจองที่พักนั้น ผมได้ทำการใส่ไว้ในรายละเอียดวิดีโอด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลการโอนเงินกีบนั้น สามารถสอบถามผมผ่านช่องทาง Inbox ใน Facebook Fanpage ของช่องได้นะครับ ลิงก์ไปยัง Facebook Fanpage ของช่อง ผมได้ทำการใส่ไว้ในรายละเอียดวิดีโอด้านล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ อย่างที่เห็นนะครับ วิวระหว่างทางช่วงนี้สวยมากจริงๆเลยครับ เรากำลังจะผ่านจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง มีชื่อว่าถ้ำเจ้าอนุวงศ์ครับ ท่านใดต้องการแวะเที่ยวชมก่อนก็แวะได้เลยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนี่เองครับ ระยะทางจากที่พักของผมไปยังวังน้ำเขียวนั้นไม่ไกลเลยครับ เดินทางเพียง 5 กิโลหน่อยๆ ก็ถึงกันแล้ว เป็น 5 กิโลที่สวยงามมากๆ สามารถจอดถ่ายรูปกันได้ทั้งทางเลยจริงๆครับ ตรงนี้ไม่ต้องขี่เร็วนะครับ ไปเรื่อยๆ ชื่นชมความงามของธรรมชาติกันดีกว่าครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือถ้ำเจ้าอนุวงศ์ครับ พอผ่านทางเข้าถ้ำอนุวงศ์มาสักพัก ก็จะเจอสะพานไม้อันนี้ครับ ตอนที่ผมไปยังมีการชำรุดอยู่พอดีเลย ถ้าใครไปเจอสภาพเดียวกับผม ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับที่วังน้ำเขียวนั้นจะมีซุ้มให้นั่งรับประทานอาหารกันด้วยนะครับ สามารถไปนั่งเล่น สั่งอาหารและเครื่องดื่มมานั่งทานกันได้อีกด้วยครับ แต่น่าเสียดายมากครับ ผมไปถึงที่นั่นก็เย็นมากแล้ว เลยไม่ได้นั่งทานอะไรกันที่นั่นเลย เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเก็บภาพมุมสูงสวยๆมาฝากแทนละกันครับ รับประกันว่าอลังการมากๆ แนะนำเลยครับ เป็นสถานที่ที่มาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆ ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
ไปภูหัวโล้นค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลารุ่งเช้าของอีกวันแล้วนะครับ แน่นอนครับเป็นเวลาที่พวกเราจะเดินทางไปยังที่ที่เป็นไฮไลท์อีกแห่ง ที่กำลังได้รับความนิยมมากสุดๆเลยในตอนนี้นะครับ สถานที่ที่พวกเรากำลังเดินทางไปนั้นมีชื่อว่าภูหัวโล้นครับ เส้นทางที่ใช้ก็คือเส้นที่ย้อนกลับไปทางซุ้มประตูเมืองที่เราผ่านมาใน EP ที่แล้วนั่นเองครับ ระยะทางประมาณ2กิโลกว่าๆจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับคือตรงปากทางเข้าเนี่ยจะเป็นโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนชนเผ่าครับ พิกัดตรงปากทางเข้าผมก็ได้ทำการใส่ไว้ในรายละเอียดวิดีโอด้านล่างแล้วเช่นเคยนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตอกข้างๆโรงเรียนชนเผ่าแล้วเราก็จะพบกับด่านเก็บเงินนี้ครับ ขณะนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ทางขึ้นภูหัวโล้นนะเดี๋ยวเรากำลัง ก็คนละเท่าไหร่นะ
5,000
5,000 กีบ 5,000 กีบก็เป็นเงินไทยก็10 บาทนะครับเป็นค่าบำรุงสถานที่
นั่งลงนั่งลง
คือเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยพื้นนี่ก็จะเป็นดินเดี๋ยวนี้เขาเอาหินมาโรยไว้หมดละ นี่ คือ นู่นทางนู้นจะมีปัญหาคือรถตู้ขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เหมือนว่ารถนักท่องเที่ยวคันข้างหน้าจะติดปัญหาขึ้นไม่ไหวนะครับ คุณลุงด้านขวาสุดที่กำลังเดินมานั่นล่ะครับเจ้าของที่ดูแลสถานที่นี้ รถคันไหนที่ขึ้นไม่ไหว ก็จะต้องจอดไว้บริเวณด่านเก็บเงินแล้วก็เดินขึ้นไปครับ ระยะทางก็พอสมควรเลยเหนื่อยแน่ๆครับ ส่วนท่านใดจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นก็ได้นะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องพื้นถนนกันสักหน่อย เส้นทางบางช่วงจะค่อนข้างชันแล้วก็มีโค้งพับศอกด้วยครับ ในการมาเที่ยวที่นี่แนะนำว่าควรมาช่วงเช้าๆไม่ก็ช่วงเย็นๆไปเลยนะครับ ท่านใดจะนำอาหารและเครื่องดื่มเบาๆมานั่งทานกันก็ได้ครับ จะนำโต๊ะเก้าอี้มาเองหรือจะเช่าเก้าอี้ที่ด่านเก็บเงินด้านล่างก็ได้นะครับ ส่วนใครจะกางเต็นท์นอนที่นี่ก็ยังมีบริการลานกางเต็นท์ไว้ให้ใช้บริการกันด้วยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดจอดรถด้านบนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความงามของธรรมชาติที่นี่ในฤดูฝนกันครับ รับประกันว่าสวยงามอย่างกับทุ่งหญ้าในสวรรค์เลย ไปชมกันครับ
บนนู้น บนนู้นเลย ไป
สวยงามมากจริงๆเลยนะครับ ธรรมชาติของเมืองนี้ ท่านใดที่ต้องการเดินทางมาที่เมืองอะนุวงนี้เอง ก็สามารถย้อนกลับไปดู EP ที่ 2 ได้นะครับ ผมได้ทำการรีวิวเส้นทางไว้ละเอียดแล้ว ท้ายนี้ผมขออนุญาตฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำวิดีโอแบบนี้ต่อไปกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ